ตัวลำโพงเสียงทุ้มมีมิติดีขึ้นนะครับ แล้วก็เสียงใสเสียงแหลมมีมิติดีขึ้นกว่าเดิมเลย ชัดเจน เปิด Dolby Atmos ได้ทันทีนะครับ ถ้าเอาความคมความอะไรเนี่ยกล้องหน้าได้เลยนะครับ แต่ถ้า Beauty View อะไรเนี่ยต้องไปดูแบรนด์ที่เราชอบ Beauty อีกทีหนึ่งแล้วกัน มีแอปแต่งอะไรอยู่แล้วผมว่าโอเค สัก 7 คะแนน 7.5 คะแนนกล้องหน้า ถือว่าดีใน Samsung นะ ถือว่าดี แล้วก็เรื่องของงานวิดีโอนะครับทำได้ดีเหมือนเดิม อัดวิดีโอ 4K สลับหน้าสลับหลัง 4K 30 เฟรมทุกเลนส์นะครับ บางตัวตัวท็อปยังทำไม่ได้เลยนะครับ 3-4 หมื่นนี่ก็ยังไม่มีก็มีนะครับ ตัวนี้ทำได้ เครื่องมันร้อนถึง 38.5 องศา ตายสิครับ โอ้โหพากไปด้วยฆ่าไปด้วย คนอะไรจะโหดปานนี้ นี่ไง นี่ไง นี่ช่วยด้วย โอ้โหว่าผมกินกล้วยบนหลังคาครับ
I wanna take you to a place not very far from here.
กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมพอการรีวิว Samsung Galaxy A53 5G วางขายด้วยกัน 3 สีในมือผม Awesome Black แล้วก็มี Awesome Blue แล้วก็ Awesome Peach นะครับ เปิดราคามา 14,499 บาท ราคาอัพจากรุ่นเดิมมา 450 แต่ตอนนี้มีโปรโมชั่น ถ้าซื้อตั้งแต่ 18 มีนาคม 65 ถึง 24 มีนาคม 65 นี้ รับฟรี 3 ต่อด้วยกันนะครับ ต่อแรกคืออัพความจุทันทีจาก RAM 8 Storage 128 เป็น RAM 8 Storage 256 นี่โปรเดียวกับรุ่นพี่เขาคือ S22 Series มูลค่าสูงถึง 2,000 บาท ก็ได้ความจุเข้าไปเต็มๆ ต่อที่ 2 คือจอแตกเคลมฟรี 3 ครั้งต่อปี แต่นี่นะครับต้องไปดูเขาดอกจันไว้นิดนึงว่ามันสาเหตุอะไรบ้าง จาก Samsung Care Plus นะครับ แล้วก็ต่อที่ 3 คือผ่อน 0% 15 เดือน ตกเดือนละ 967 บาท ที่ samsung.com และ Samsung Experience Store ทั่วประเทศนะครับ โอเค ไปดูโปรโมชั่นกันได้ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ซื้อ Samsung เขายังให้พรีเมียมในหลาย ๆ อย่างนะครับ เป็น YouTube Premium 2 เดือน ใช้งาน Spotify Premium 3 เดือน OneDrive 100 GB 6 เดือน Adobe Photoshop Lightroom และ Adobe Creative Cloud Express ฟรีอีก 2 เดือนนะครับ ก่อนจะเข้าเรื่องของสเปค ผมขอดูเรื่องของ Dimension ก่อนนะครับ สักเล็กน้อย ซึ่งจริงๆ ดูอาจจะไม่แตกต่างจากเดิม แต่จริงๆ แตกต่างนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นมนๆแบบนี้เห็นไหม และมีความบางกว่าเดิมนะครับ A53 5G อยู่ที่ 8.1 มิล แล้วก็น้ำหนักเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงเป็น 190 กรัม คือต่างกันแค่กรัมเดียว แต่แบตเพิ่มขึ้นมาอีกตั้ง 500 มิลลิแอมวิศวกรเขาเก่งจริงๆนะฮะ เรื่อง Dimension ขอตบมือให้วิศวกรครับ โอ้โห แล้วก็ขอบข้างเครื่องครับ จะเป็นแบบ S22 Series เลย ก็คือจะคุมเต็มหมดแบบนี้นะครับ คุมไปถึงหน้าจอเลย ซึ่ง feeling ในการจับจอเนี่ย มันรู้สึกแน่นกว่าเดิม แต่สิ่งที่ผมจะต้องตีเลยคือตรงนี้เป็นโพลีคาร์บอเนตนะครับ หรือเป็นแบบพลาสติกนั่นเองนะครับ ตัวฝาหลังอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นรอยง่าย คนใช้ก็น่าจะใส่เคสครับ ไม่มีข้อซีเรียสเรื่องนี้อยู่แล้ว ผมว่าทำแบบนี้ดีแล้วนะครับ เวลาซ่อมก็ถูกนะครับ เวลากระจกมันแตกเนี่ยเปลี่ยนทีมันก็แพง แต่เรื่องความทนทานไม่ได้ว่ากันอีกที แต่เป็นรอยเป็นรอยแน่นอน แต่ถามว่าถ้าให้มาแบบนี้ผมโอเคแล้ว เพราะว่ามันแลกมากับน้ำหนักตัวที่ไม่หนักมากนะครับ แล้วก็การซ่อมบำรุงที่ง่ายดายเนาะ ก็ไปใส่เคสกันเอานะครับเรื่องนี้ แล้วก็ตัดรูหูฟัง 3.5 ทิ้งไปแล้ว แต่ด้วยความที่เพิ่มมาเป็นแบตเป็นอะไรมาก ผมถือว่าคุ้ม นี่คือ Dimension ถ้าให้ผมเทียบกับตัว S22 Series นี่ คือเหมือน S22 Series เลยจริงๆเนี่ยขอบเครื่องมันจะเป็นแบบหุ้มเต็มเหมือนกันหมดนะครับ ยกเว้นหันหลังมาเนี่ยแตกต่างละอ่ะโอเคมาเหลาสเปคกันสักนิดหนึ่งนะครับ หน้าจอให้มันเป็นหน้าจอ 6.46 นิ้วหรือ 6.5 นิ้วจริงๆ ผมเทียบกันดูแล้วไม่มีความแตกต่าง ใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับ เป็น Super AMOLED Full HD Plus แบบ 120 Hz ความสว่าง peak สูงสุดอยู่ที่ 800 nit แล้วก็รองรับการ Certify จาก SGS ทางยุโรปนั่นเองในการใช้แบบ Comfort ดวงตา ซึ่งจริง ๆ แล้วจุดนี้เขาทำมาได้ดีตลอดนะครับ ชิปประมวลผลตัวนี้เป็น Exynos 1280 ซึ่งผมยังไม่เคยทดลองตัวนี้มาก่อน เป็น Octa Core 5 นาโนเมตรนะครับ แรงกว่าเดิม Single Core 19%แล้วก็ Multi Core 18%แต่ว่าเดี๋ยวไปพูดกันอีกทีว่าใช้งานแล้วแตกต่างกันแค่ไหนเนาะแต่ว่าต้องรอนานกว่านี้นิดนึงนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งได้เครื่องมาเพิ่งจะทดสอบ RAM 8 Storage 128 นะครับ เพิ่ม Micro SD card ได้อีก1 TB นี่คือจุดเด่นของเขาเลย คือบางตัวเนี่ยจะไม่ mass เท่านี้ตัดทิ้งไปแล้ว แล้วก็มีฟีเจอร์ RAM Plus นะครับ คือการเพิ่ม RAM ด้วยการโยกย้าย Storage มาเป็น RAM นะในการใช้งานให้มันลื่นไหลมากขึ้น Android 12 ครอบทับโดย One UI 4 ซึ่งตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับท็อปแบตเตอรี่ 5,000 รองรับชาร์จไว 25 วัตต์ ลำโพงคู่เหมือนเดิม แต่ว่าดังกว่าเดิมเดี๋ยว test ให้ดู กล้องหน้า 32 ล้านพิกเซล f 2.2 อัดวิดีโอแบบ 4K 30 fps ได้ ซึ่งใน rate ราคานี้หลาย ๆ ตัวอัดไม่ได้นะครับ แถมตัวนี้สลับหน้าสลับหลังเป็น IMX 616 นะ เซนเซอร์ตัวเดียวกับตัวเดิม แต่เดี๋ยวเรามาคุยกันว่าเรื่องซอฟต์แวร์เนี่ยเขาขุดออกมาได้ดี กล้องหลังชุดเดิมนะครับ 64 ล้านพิกเซล f 1.8 นะครับ มี OIS ในตัว กันสั่น mechanic ไม่พอยังมีระบบ AI ที่ชื่อ VDIS ใส่เข้ามาให้ด้วย เป็นซอฟต์แวร์ในการช่วยการกันสั่นซึ่งก็ใช้ IMX 682 ในต่างประเทศเนี่ยเขารวบรวม top 5 มือถือที่ใช้ IMX 682 มาแล้วครับ ตัว Samsung เนี่ยติดตั้งแต่ A52s 5G แล้ว คือมันประมวลผลภาพมาได้สวยเนาะแล้วก็ Ultra Wide 12 ล้านพิกเซล f 2.2 ก็เป็น gen ใหม่เหมือนกัน Depth 5 ล้านพิกเซล f 2.4 Macro 5 ล้านพิกเซล f 2.4 ก็ Depth Macro ก็ใส่มาเต็ม บางตัวก็ตัดเลย 2 ล้าน บางตัวก็ตัด depth เลย 2 ล้านอะไรเงี้ย อันนี้ให้มาเต็มในชุดเลนส์กล้อง ใส่มาครบนะครับ ถือว่าคุ้มค่ากันน้ำกันฝุ่นเหมือนเดิมที่บอกไป Samsung Knox มีมาให้ระบบความปลอดภัยจัดเต็มนะครับ ยังกับจาวิทกันเลยทีเดียวนะจุดนี้ เรื่องของการใช้หน้าจอต่างๆนานาตัวนี้ผมต้องบอกเลยว่าผมให้ 10 เต็ม 10 ผ่านอยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่ได้เสพฟีเจอร์ที่ต้องใช้เป็น Dolby Vision ผมว่ายังไงก็ 10 เต็ม 10 ผมให้ไปเลย ดีถือว่าดีในเกณฑ์ที่แบบว่า 9 ถึง 10 คะแนนเต็มให้ผ่านตัวลำโพงเสียงทุ้มมีมิติดีขึ้นนะครับ แล้วก็เสียงใสเสียงแหลมมีมิติดีขึ้นกว่าเดิมเลย ชัดเจนเปิด Dolby Atmos ได้ทันทีนะครับ ก็คือเสียงกระหึ่มมาก อุ้ย ลำโพงแบบดังเสียงดีกว่าเดิม อันนี้คือต้องชมเลยประมาณ 15-20% ให้เลยคือดีกว่าเอาว่าโซเชียลมีเดียเนี่ย จอภาพลำโพง การใช้งานเรื่องรูปภาพต่างๆ นานานะครับ ถ้าไม่ต้องไปเสพ Dolby อะไรจริงๆครับ ผมว่าสีสันใกล้เคียงตัวท็อป เซตจอ calibrate มาให้เป็นมาตรฐานนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือตัวนี้ครับ เอาตามรุ่นพี่เลยเข้ามาที่คุณสมบัติขั้นสูงมีโหมด Labs ครับ Multi Window สำหรับแอปทั้งหมดคืออะไรสำคัญมากนะครับ รุ่นท็อปหลาย ๆ ตัวเนี่ยมันไม่มี คือจริง ๆ ต้องยอมรับเลยว่า Multi Window ของ Samsung เนี่ยเป็นอะไรที่แบบน่าจะดีที่สุดในการบังคับแอปต่าง ๆ นานานะ อย่างเช่นตัวนี้ครับ แบ่งเป็นแยกหน้าจอใช่ไหม ตัวนี้ครับ คุณกด Instagram เข้ามาเล่นได้ คุณดู แล้วเมื่อกี้ที่เห็นตั้งค่าไหม มันจะลบทุกอย่างออกจากหน้าจอเพราะว่ามันมีฟังก์ชันนี้ครับ มันมีฟังก์ชันตรงนี้ เติมเต็มหน้าจอในมุมมองแยกหน้าจอ พวกแถบข้างหน้าจอเนี่ยมันจะไม่กวนเวลาเราแบ่งหน้าจอ Instagram เนี่ยปกติมันไม่อนุญาตให้แบ่งนะครับ ผมจะแบ่ง Netflix ทำไมเราขายของใน Instagram หรือเราคุยกับผู้สาวใน Instagram เนี่ยเราก็อยากที่จะคุย Instagram ไปด้วยดู Netflix ไปด้วย มันจะได้ไม่ต้องซีเรียสมากมายนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะทำแบบนี้ให้ดูฮะนี่ โอ้โห เล่นเล่นแบบแนวนอนนี่ผมไปสาธิตใน Galaxy Tab S8 Ultra ให้ดูแล้วนะครับ คือมันไม่มีเจ้าไหนที่มันจะทำได้แบบนี้แล้วอะแล้วถ้ากดแบบนี้นะครับปุ๊บสลับได้อีกกดอ่ะมีปุ่มนี้กลับมากดเป็นจอเล็กให้มันเล่นแบบนี้ได้ เนี่ยกดมาแบ่งหน้าจอใหม่ก็ได้ นี่ คือใช้ได้เหมือน S22 Series เลยนะครับ คือโอ้มันเจ๋งจริง ๆ ครับคุณผู้ชม หรือคุณจะใช้กับแอป Shopee ที่มันบอกว่ามันไม่อยากจะให้ใครบังคับมันแล้ว และหันข้างแบบนี้ได้ โอ้โห คุยกับผู้สาวไปนำแล้วก็ช้อปปิ้งดอกไม้ให้ผู้สาวไปด้วย ตบมือให้ซัมซุงและวิศวกรเอามาหอมสักที 2 ทีก็ได้นะครับ โอ้โห เก่งจริงครับวิศวกร ก็คือรุ่นพวกนี้ให้มาหมดเลย ตอนนี้มารีวิวฟีเจอร์ให้ฟังกันก่อนนะครับ ต่อไปเรื่องของกล้องถ่ายภาพ กล้องถ่ายภาพกล้องหน้าใช้เซ็นเซอร์ตัวเดิมเลย อัด 4K 30 ก็ได้ สลับหน้าหลังได้หมดนะครับ แล้วก็การใช้งานกล้องหน้าคล้ายๆเดิม แต่ว่ามันจะขุด detail อะไรออกมาดี แล้วก็กล้องตัวเดิมเนี่ยมันจะออกแบบ contrast เข้มๆหน่อยนะครับ บางทีแบบหน้าเราอมแดงเหมือนคนเมาเหล้ามาอะไรเงี้ย แต่ตัวเนี้ยคือเป็นสีธรรมชาติ สีทาธรรมชาติมากขึ้นอยู่ที่คนชอบ แต่ผมชอบตัวใหม่มากกว่านะ อย่างเช่นรูปที่ผมถ่ายมารูปนี้ คือหน้าผมทำไมขนาดนี้ก็ไม่รู้นะฮะ ปกติจะเป็นลีมินโฮเห็นไหมก็อยู่ที่คนจะเลือกนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ แต่ผมจากการที่ไปถ่ายมา ก็แล้วแต่คนจะชอบอีกเช่นเดียวกันนะครับ นี่คือเรื่องของกล้องหน้า ถ้าเอาความคมความอะไรเนี่ยกล้องหน้าได้เลยนะครับ แต่ถ้า beauty view อะไรเนี่ยต้องไปดูแบรนด์ที่เราชอบ beauty อีกทีหนึ่งแล้วกัน มีแอปแต่งอะไรอยู่แล้วผมว่าโอเค สัก 7 คะแนน 7.5 คะแนนกล้องหน้า ถือว่าดีใน Samsung นะ ถือว่าดี ส่วนกล้องหลังก็ต้องบอกอีกว่ามีซอฟต์แวร์เข้ามาทำเช่นเดียวกัน กล้องถ่ายได้ดีเช่นเดิม detail เลนส์หลักเลนส์ ultra wide นะครับ ถ่ายได้ดีเช่นเดิม skin tone แตกต่างกัน แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอารูปตัวนี้ขึ้นมารัวๆเลยสำหรับ A53 5G แต่ว่าผมเชื่ออย่างยิ่งว่ากล้องไม่เป็นน้อยหน้าใครแน่นอน อาจจะไม่สวยที่สุดครับ แต่มีความมาตรฐานแล้วก็ไว้วางใจได้เรื่อง white balance ที่ไม่ได้เพี้ยนอะไรมากมาย แต่ตอนนี้เนี่ยยังถ่ายแบบติด contrast เยอะ กล้องหลังเนี่ยก็ใช้ตัวเดิม แต่มีระบบ VDIS อันนี้ของ Samsung ซึ่งใส่มาในตัว S22 Series เหมือนกันนะครับ อันนี้เนี่ยแปลก็คือว่าเดี๋ยวผมอ่านพอยหนึ่ง Advanced Video Digital Image Stabilization นะครับ มันจะทำหน้าที่ช่วยลดการสั่นสะเทือนทำให้รูปที่ถ่ายสามารถจับภาพได้ทุกคนได้แบบคมชัดไม่มีพลาด อันนี้ก็เอาไว้ถ่ายในตอนที่มันสั่นๆนะเนาะ แต่ว่าเท่าที่ผมไปลองมาเนี่ย กล้องเนี่ยโหดเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือความฉลาดแล้วก็การที่มันถ่ายดีมากขึ้นนะครับ นี่คือภาพในตอนที่ผมรู้สึกว่ามันถ่ายแล้วมันแตกต่างกันในการเก็บความฟุ้งความอะไรพวกนี้นะครับทำได้ดี เอาเป็นว่ากล้องเชื่อใจได้ ก็ใช้ในการถ่ายเนี่ยก็ไม่ได้ร้อนอะไรสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเซ็นเซอร์มันไม่ได้มีขนาดที่ใหญ่มาก ใช้อาศัยซอฟต์แวร์เข้ามาช่วยนะให้มันถ่ายออกมาดี ซึ่งผมมองว่าแค่นี้มันก็ยิ่งเป็น ultra wide เนี่ยผมว่า gen เนี่ยโหดมากคมชัดเปี้ย แต่ว่าอย่างที่บอกเวลาบางครั้งถ่ายมันจม shadow มันจม saturation อะไรมันเยอะไปมันดึงเยอะไปนิดนึง เดี๋ยวผมรอซอฟต์แวร์มันน่าจะดีขึ้น แต่เท่าที่ขนาดมันดึงเยอะผมก็ว่ามันสวยแล้วนะ บางสถานการณ์อย่างไปถ่ายฟ้าถ่ายอะไรผมก็โอเค แล้วก็อย่างหนึ่งตอนเนี้ย noise มันยังไม่ได้ reduce เยอะ noise มันจะมีอะไรที่เยอะขึ้น แต่ว่ามันก็ยังเห็นไหมขุดได้ดีกว่าเดิมที่ผมถ่ายให้ดูคุณผู้ชมดูนั่นแหละฮะ
Hey sexy boy, set me free. Don't be so shy, play with me. My dirty boy, can't you see that you belong next to me? Hey sexy boy, set me free. Don't be so shy, play with me. My dirty boy, can't you see that you belong next to me? You make me this, bring me up, bring me down, play it sweet, make me move like a freak. Mr. Saxo Beat, make me this, brings me up, brings me down, play it sweet, make me move like a freak. Mr. Saxo, you make me this, bring me up, bring me down, play it sweet, make me move like a freak. Mr. Saxo Beat.
นี่คือเรื่องของกล้อง และที่ผมชอบมากไปกว่านั้นนะครับ จะใส่โหมดแบบเดียวกับตัวท็อปรุ่นพี่ S22 Ultra ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ คือมันมีการ remaster รูปภาพ สังเกตที่รูปนี้เดี๋ยวผมจัดหน้าจอสักแป๊บหนึ่งนะครับผมบันทึกหน้าจอ ตัว A53 5G จะมีตัว Remaster กดเข้าไปครับ มันจะเป็นการแต่งภาพให้แบบอัตโนมัติ ซึ่งจะใช้อัลกอริทึมของเขาทึมนะฮะในการคำนวณต่างๆนานา แล้วดูว่าการแต่งภาพของเขาออกมาเนี่ยผมลองหลาย ๆ ภาพแล้วดีกว่าที่คาดมากกว่าที่คิดอุตส่าห์คิดสโลแกนได้นะอ่ะเสร็จละดู before กับ after มันจะตัดแสงฟุ้งหายไปขนาดก่อนเนี่ยยังถ่ายได้ดีเห็นไหมแล้วมัน remaster รูปภาพครับแสงต่างๆนานาเนี่ยคมเข้มขึ้นแล้วก็ปรับตัวเนี่ยเดี๋ยวผมซูมให้ดูเนี่ยเห็นไหมปึ๊บเห็นไหมเนี่ยเข้มปรับ white balance ให้มันเหมาะสมกับที่ห้องผมใช้ก็คือออกโทน warm นิดนึงเห็นไหมตัวไฟเนี่ยก็เป็นโทน warm ขึ้นกว่าเดิม ก็แล้วแต่คุณจะชอบนะฮะผมลองจากหลายๆรูปภาพแล้วมันทำได้ดี นี่คือฟีเจอร์ที่ใช้ AI ในการแต่งรูปภาพฟิลเตอร์ก็ไปโหลดได้ ไม่ต้องไปโหลดแอปโหลดจากแกลเลอรี่มันได้เลย มันมีแอปรวมดัง ๆ มาให้นะครับ นี่ก็คือถือว่าเจ๋งมากๆ และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีซอฟต์แวร์นี่ครับลบวัตถุตัวใหม่เนี่ยมีลบวัตถุ ลบเงา ลบแสงสะท้อน reflect ได้เหมือนรุ่นพี่ที่ผมเคยรีวิวไป ลบเงาเวลาเราถ่ายเอกสารที่มันมีเงามือเงากับข้าวเงี้ยเราลบเงาได้ ลบเงาเอกสารได้ เจ๋งมากนี่ถือว่าเป็นอีกฟีเจอร์ที่ใส่มาให้นะครับ แล้วก็เรื่องของงานวิดีโอนะครับทำได้ดีเหมือนเดิม อัดวิดีโอ 4K สลับหน้าสลับหลัง 4K 30 เฟรมทุกเลนส์นะครับ บางตัวตัวท็อปยังทำไม่ได้เลยนะครับ 3-4 หมื่นนี่ก็ยังไม่มีก็มีนะครับ ตัวนี้ทำได้ แล้วก็วิดีโอคมชัด Ultra Wide เนี่ยน้องๆตัว S22 Ultra เลย ยิ่งเป็นแสงน้อยอะไรพวกนี้อัดมาได้ดีมาก ก็ตัวนี้ไม่พูดเยอะแล้วกัน เพราะว่ามาตรฐานอยู่แล้วเรื่องนี้
นี่คือการทดสอบวิดีโอกล้องหน้าของ Samsung นะครับ 4K 30 เฟรม อ่ะ ผมจะหมุน นี่ ก็มีความเสถียรเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ถือว่ายอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับ ถ่ายกล้องหน้าได้แบบ 4K คมชัดมาก ๆ แล้วก็ปั๊บ อ้าว โอเคครับจะถ่ายแบบนี้ได้ เราอยู่ที่ ชื่อว่า อะไร เดี๋ยวลองซูมให้ดูปึ๊บการทุดครับปึ๊บแต่ว่าเลนส์ ultra wide มันจะชะงักนิดนึง เพราะว่าการซูมมันใช้เลนส์หลักอะเนาะมันก็เลย smooth ประมาณนี้นะครับ นี่เดี๋ยวดู ทดสอบการสั่น นี่คือการสั่นเวลาเดินนะครับ detail วิดีโอยังเก็บได้ค่อนข้างดีนะ นี่คือแสงน้อยนะครับ แล้วก็ อันนี้แสงน้อยนะครับ เหมือนปุ๊บนี่ เทียนนะครับ กล้องหน้าก็วิดีโอ ตอนแสงน้อยก็แสงค่อนข้างดี แต่จริงๆมีสปอตไลท์ยิงครับ แต่ตอนนี้มันมืด นี่เห็นไหม ดูต้นไม้ข้างหลัง ก็จะมีน้อยขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ
เรื่องต่อไปคือเรื่องเกมครับ เรื่องเกมเนี่ยด้วยมันเป็นเครื่องที่ซอฟต์แวร์ใหม่มากๆเนี่ยเราก็ยังไม่ได้1นะครับใช้จนมันเรียนรู้แบตจนเต็มประสิทธิภาพ แต่ว่าเอาคร่าวๆตอนนี้ก่อนละกัน เพราะว่าแบงค์เดี๋ยวให้แบงค์ test มาให้ เดี๋ยวมีอัพยังไงว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ การเล่นเกมเนี่ย1ชั่วโมงลดไป 20-22%แล้วก็ความร้อนขึ้น 13 องศา นี่ถือว่าใช้ได้นะครับกับแบตเตอรี่แล้วก็ความร้อนที่ออกมา ROV กราฟิกสูง frame rate 60 fps นะครับ เล่นได้ลื่นๆ แต่ช่วงแรก หลังๆเนี่ย frame rate มีตกเหมือนกันนะครับ 55 2 แต่การ touch ดีลาก skill ดีมาก รายละเอียดภาพสวยสีสันดีมาก เสียงดังดีมากมีมิติ นี่คือเกม ROV อันนี้การตั้งค่าเกมนะครับแบบสูงสุด โอเค ตัวนี้เนี่ยผมเล่นผ่านเกม Launcher นะครับ ซึ่งผมเคยทำคลิปตั้งแต่ A52 แล้ว คือบางทีการที่เล่นนอกเกม Launcher ก็อาจจะเล่นได้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวรอซอฟต์แวร์เขาอัปเดตดุดดุดดุดมานะฮะ ให้ดูองศาไว้นะครับ 36.6 ก่อนเริ่มเล่นเกมนะครับ จริงๆ แล้วผมว่าน่าจะต้องการการอัปเดตอีกสัก 2 patch ให้มันนิ่งกว่านี้นะครับ เพราะว่าจากที่เล่นเนี่ยมันมีอาการแบบลื่นจริงๆ คือลื่นแบบเรารู้เลยว่ามันลื่นแบบ frame rate มันลื่นอะยังไงยังไง เฮ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย ช่วยทันทีเลยน้อง อีกทีเดียวเออไม่ตายนะมันก็ยัง 60 อยู่ แต่มันจะมีบางทีอะ frame rate มันแกว่งนิดนึง ซึ่งผมว่าอีกนิดเดียวมันก็ น่าจะดีกว่านี้ฮะ ทำไมยังไง เฮ้ย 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 ทำไมอะทำไมอะโอ้โห ฟันจนหยดสุดท้ายฮะ frame rate เนี่ยเหลือ 49 57 คือมันแกว่งประมาณเนี่ยครับ มันแกว่งเด้งขึ้นเด้งลง มาบวกกันเยอะๆครับคุณผู้ชม จังหวะนี้ต้องเข้า ต้องเข้า โอ้โห ไม่รู้ทำอะไร โอ้โห งุ้งงักงุกยิกฮะ 54 เฟรม เนี่ย 60 มันลื่นนะ แต่แค่เฟรมมันสวิงแบบลดปุ๊บ มันเด้งขึ้นอย่างเงี้ยนะ59 60 56 อย่างเงี้ย ซึ่งเวลามันสวิงมันไม่ได้ lag นะครับ ต้องบอกก่อน ถ้ามัน lag แบบผมก็จะบอกว่ามัน lag ที่เล่นไม่ได้อะแต่นี่คือเล่นได้ครับ สบาย อีกสักทีนึง อีกสักทีนึง มา ปุ๊บปั๊บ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  last shot โอ้โห ไม่ได้ ตายเอง โอ้โห เนี่ยเห็นปะ frame rate มันจะ 56 เนี่ย เด้งขึ้น 60 อย่างเงี้ยไอ้ว่ามันลื่นฮะ มันลื่น ผมว่าขาดการอัปเดตอีกนิดนึง สมบูรณ์เลยแหละ เอาอีกสักที อีกสักที ไอ้หนู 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 โอ้โห ไอ้หนู ไม่ได้อะบวกกันเยอะๆ ยัง 60 ยัง 60 อยู่ โอ้โห ยังได้ค่า 59 อากล่วง สุดยอดฮะ สรุปนะครับ มันเล่นได้แบบลื่นๆ ในช่วงแรก ช่วงหลังๆ เนี่ย frame rate มันก็ไม่ตกหรอกครับ แต่มันจะมีอาการกิ๊ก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 นะครับ เนื่องจากเครื่องมันร้อน แต่ว่าพอเล่นไประดับหนึ่งเนี่ย เครื่องมันร้อนถึง 38.5 องศา ตายสิครับ โอ้โหพากไปด้วยฆ่าไปด้วย คนอะไรจะโหดปานนี้ นี่ไง นี่ไง นี่ช่วยด้วย โอ้โห ว่าผมกินกล้วยบนหลังคาครับ เห็นไหมว่า frame rate มันจะไม่ตกแล้วท้ายๆเกม ผมว่ามันยังไม่ค่อยเสถียรเท่าที่ควรนะ แต่ดูครับนี่ผมบอก
38.5 มันไม่ไปไหนเลย คือจริงๆ เราอยากเล่นให้ดูจนแบบทั้งวันทั้งคืนนะครับ แต่มันทำไม่ได้ ผมก็สรุปมาให้ดูประมาณนี้ ก็คือว่าพอเล่นไปสักกลางๆเกมมันจะมีอาการแบบกิ๊ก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 แล้วพอเนี่ยพอไปท้ายเกมเนี่ยมันจะจำกัดอุณหภูมิไว้ประมาณเท่านี้นะครับเนี่ยมันจะ run อยู่ที่ 58 59 เนี่ยนะน่าจะเป็นเพราะเกม booster ผมคิดว่านะครับบวกสิบวกเข้าแล้วก็ต้องเข้าใส่เยอะๆใส่กันเยอะๆใส่กันเยอะๆสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ถอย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 นี่นี่นี่โอ้โห step เทพเห็นไหมมันจะ 56 last shot stun ไปก่อนทุบทุบทุบเพื่อนช่วยเพื่อนเพื่อนเพื่อน โอ้โหเพื่อนเพื่อนไม่มานี่ไง โอ้โอ้จอชจอชบวกดิโอ้จอชจอชโอ้เราแบบดิจิตอลโอ้โหโคตรเท่โอเล่สองถุงโอ้โหเก่งจังเลยว่าเนี่ยมันเล่นได้ลื่นตอนท้ายเกมอ่ะผมก็งงเหมือนกัน ผมว่าน่าจะเป็นที่ซอฟต์แวร์อย่างเดียวครับผมประมาณนี้มันจะมีช่วงที่ปลายเกมเล่นได้ดีไปอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงกลางเกมมีกิ๊กกิ๊กกักกักแต่ว่า frame rate ก็ยังถือว่า run ดีแต่ว่าอย่างที่บอกครับ frame rate มัน run แต่ไม่ได้หมายถึงว่ามันจะไม่กระตุกเสริมอีกนิดนึงนะครับถ้าเป็น patch เนี้ยผมแนะนำให้การตั้งค่าของกราฟิกอะลดลงมาเป็นระดับสูงพอไม่เอาสูงมาก ผมว่าน่าจะเล่นได้ดีกว่านี้ค่อนข้างสูงประมาณนี้นะครับสำหรับ ROV
Tomorrow.
สรุปของสรุปอีกทีหนึ่งครับคุณผู้ชมผมเล่นมาแบบนานมาก อุณหภูมิเนี่ยมันจะลดลงตอนนี้เราเล่นไปนานๆเห็นไหมแต่ว่าประสิทธิภาพเกมเนี่ยมันก็ยังเล่นได้ของมันต่อครับแต่มันจะเป็นมีงิกงิกช่วงที่มัน peak แบบร้อนขึ้นไปจริงๆ แล้วตอนเนี้ยคือมันบังคับเรื่องอุณหภูมิไว้ละมันกลับไปลื่นเหมือนตอนแรกเฉยเลย ผมก็งงๆกับเขาเหมือนกันนะฮะอ่ะประมาณนี้นะครับเนี่ยผมก็ดูองศาอุณหภูมิตลอดก็วัดจากแบตแล้วก็มวลรวมของเครื่องนะครับผ่านเซ็นเซอร์เนี่ยก็กลายมาเป็นเล่นลื่นซะงั้น
Tomorrow for sure.
ฮัลโหลครับคุณผู้ชม นี่คือผมยังไม่จบแล้วครับ เล่นไปเรื่อยๆครับ อุณหภูมิมันลดลงกว่าเดิมเหลือ 37.6 กลายเป็นลื่นเหมือนตอนแรกครับ ผมก็งงๆระบบของเขาอยู่ดี เนี่ยกลายเป็นลื่นเหมือนตอนแรกเลย 30 นาทีแล้วเนี่ย เฮ้ย ติ๊กอะไรอะไปดิ เฮ้ย ยังไงล่ะไอ้หนู ไอ้หนู ไอ้หนู ไอ้หนูนักเตะ ไอ้หนูนักเตะบวกบวกเฮ้ยอย่ามีตัวมันยุ่งดิโอ้โหร่วงโอ้โหเห็นปะลื่นๆนะครับกลายเป็นลื่นเหมือนตอนแรกเฉยเนี่ยลื่นปี๊ดเลยกลายไปเกมนะครับอ่ะผมไปจริงๆนะครับผมจะไป test เกมอื่น Call of Duty Graphic High แล้วก็ Frame Rate แบบ Very High นะฮะเกมที่ไม่มีปัญหาครับลื่นๆเฮ้ยยังไงนาย โอ้โอ้โห Triple Curls สบายๆฮะสไตล์มยุรา เอาไหมล่ะเอาไหมโอ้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 เอามาเคลียร์ไปเกนส์ โอ้โห คนมันเก่งอะครับ ยังไง ยังไง โอ้โอ้ดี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 เจอสเตฟานผมหน่อยครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ ล่วง ผมว่าจริง ๆ แล้วนะ CPU ตัวเนี้ยมันทำได้เล่นเกมดีนะครับ แต่ว่าเรื่องจากการความร้อนเนี่ย ต้องรออัปเดตอะแบบไม่ให้มัน drop อันนี้ลงอะเพราะว่าจากที่เล่นดูคือมันลื่นด้วยความลื่นของมันจริงๆครับ แต่ว่าครับ ตามที่เห็น มามามาสไลด์แบบดิจิตอลชนะกันไปแล้วครับคุณผู้ชม โอ้โห ลื่นๆครับเกมนี้ 37.5 ขึ้นมานะครับ มันเป็นเกมกราฟิกเนาะ โอเค มีจังหวะงึกๆ นิดเดียวครับ ซึ่งไม่ได้มีผลกับจิตใจ ก็ถือว่าเล่นสนุกเนาะเกมนี้ มาพบกับ Asphalt 9 กราฟิกระดับสุดยอด คือสูงสุดนะฮะ Challenger 392 คันนี้ พร้อมด้วยนิสสันอะไรก็ไม่รู้อีกเยอะแยะนะฮะ ไปสิครับ นี่กราฟิกแบบสูงสุดนะฮะผมว่าเกมนี้มันก็ลื่น อันนี้ผมเล่นต่อจาก ROV เมื่อกี้เลยนะครับ ยังมีอาการงิกๆนิดนึงนะครับในการแบบชนแต่โดยรวมเล่นได้สบายผมว่าตั้งค่าปกติครับรวดเร็วดี ไปครับ ผมว่าตั้งค่าเริ่มต้นอะสบายๆอันนี้ก็ลื่นแล้วลื่นตามที่เห็นเลยจะมีจังหวะแบบกิ๊กๆนิดนึงเวลาชนนะครับนิดเดียวผ่านครับลื่นๆส่วน PUBG Mobile กราฟิก HD frame rate สูงต่อให้ปรับกราฟิกต่ำสุดก็ไม่สามารถเปิด frame rate แบบ 30 fps ได้นะครับเล่นได้ลื่นแบบ 30 fps ภาพดูลื่นแต่เล่นไปนานๆในบางครั้งมีงุ้งงงิกงิกบ้างการท่าต่างๆทำได้ดีคุมปืนการใช้ multi-touch ดี gyroscope ดีแต่มันช้าไปนิดนึงเพราะว่าบางจังหวะมันจะมีงึกงิกงิกมันก็เลยช้าไปตามรายละเอียดภาพสวยมุมมองง่ายและชัดเสียงดีแยกซ้ายขวาได้ดีนะครับการเล่นเกมก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีอัปเดตยังไงเราซัดกันอีกทีหนึ่งนะครับเรื่องเกมแต่ว่าโดยรวมเล่นเกมออนไลน์ต่างๆนานาที่มันเป็นเกมที่เราเล่นกันทุกวันเนี้ยผมว่าก็เล่นโอเคไม่ได้เป็นมือถือ gaming ขนาดนั้นนะครับเป็นมือถือแบบใช้งานไลฟ์สไตล์ทั่วไปเล่นคลายเครียดได้บ้างอะไรประมาณนี้ส่วนความร้อนหรืออุณหภูมิเนี่ยใกล้ๆเคียงกับตัว Snap ตัวเดิมเลยซึ่งถือว่าใช้ได้นะครับแต่ไม่ได้ดีมากถือว่าใช้ได้ยิ่งมา test ฤดูร้อนนี่ก็ร้อนกันไปใหญ่นะครับเปิด 5G เล่นกลางแดดไม่ดีหรอกฮะร้อนผิวไหม้นะครับเปลืองครีมกันแดดอะไรก็ว่าไปเรื่อยเปื่อยโอเคนี่คือการรีวิวฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆนานาที่ให้มาถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่ยังไงซื้อก็คุ้มแน่นอนนะครับเดี๋ยวรออัปเดตแต่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บสิ่งที่ประทับใจคือซอฟต์แวร์ใส่มาให้ไม่อั้นต่างๆนานาการอัดวิดีโอ 4K ทุกเลนส์ 30 frame rate ทุกเลนส์สลับแบตอึดกว่าเดิมประมาณ 10% 12% อันนี้เทียบไม่ได้นะครับมันยังต้องเรียนรู้แบตอีกแต่เท่าที่เทียบมาเนี่ยดูต่างๆนานาเนี่ยประมาณ 10% การจับสัญญาณดาวเทียมถือว่าทำได้ดีเดี๋ยวผมจับกันสดๆตอนนี้อยู่ในที่ร่มโดยแอปนี้แล้วกันนะครับแต่แอปหนึ่งมันจะจับได้เยอะกว่าแต่แอปนี้ผมอยากรู้สัญชาตินะครับจับได้อ่ะดูครับ เห็นไหมครับเร็วมาก ถือว่าดีนะแล้วเมื่อกี้นำทางขับรถจากในกรุงเทพอะมาต่างจังหวัดเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับถือว่าเป็นมือถืออีกตัวหนึ่งใน rate ราคานี้ที่ให้มาค่อนข้างจะครบที่สุดแล้วเรื่องสิทธิพิเศษต่างๆที่แถมมาให้กับการซื้อเครื่องนะครับการใช้ของที่ถูกลิขสิทธิ์การอัพความจุที่เพิ่มขึ้นการอัดวิดีโอที่สามารถทำคอนเทนต์ได้จริงๆอ่ะแต่ว่า IG มันยังมีอาการกระตุกอยู่นะในการใช้ IG แล้วก็ไม่สามารถอัดแบบเลนส์ ultra wide ได้เหมือนตัว S22 Series นี่ก็บอกกันไว้แต่ว่าเดี๋ยวรออัปเดตผมว่าน่าจะอัดได้ดีขึ้นแน่ๆนะครับครบจบในราคานี้ค่อนข้างจะประทับใจใน A53 5G สำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับกราบสวัสดีครับ
Hey sexy boy, set me free, don't be so shy, play with me. My dirty boy, can't you see that you belong next to me? Hey sexy boy, set me free, don't be so shy, play with me.